ก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่าสิมีเข้ามาหลายบ่นะครับ มีเข้ามาหลายบ่นะครับ เมื่อวานนี้ก็พอสมควรครับ ทั้งคนนอกคนใน คนเก่าคนใหม่ครับ วันนี้ก็น่าจะมีคนเก่าเข้ามานะครับ คนเก่าและคนใหม่ที่ว่าต้องมานวดต่อเนื่องนะครับ เดินทางเข้ามาครับ ไปไหนแล้ว ได้แล้วหมูอ้วน นั่งผิงไฟอยู่กับหลานนะครับพี่น้องเอ้ยหนาว ก่อไฟพร้อมครับ ก่อไฟพร้อมครับ เย็นเย็น พี่ดาวมาแล้วครับ เริ่มทยอยกันมาจะครบทุกคนแล้วนะครับ พี่ๆทีมงานก็เริ่มทยอยมาทุกคนแล้วนะครับ
ใครทำอ่ะ ลูกไม่ได้ทำนะ
ทยอยมากันครบทุกคนแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ช่องของผมก็จะทำคลิปครับ เกี่ยวกับนี่แหละครับร้านนวด เพื่อสุขภาพลำปลายมาศนี่แหละครับ ก็จะให้ดูนะครับบรรยากาศต่างๆนะครับ ดูผู้ที่เข้ามา ผู้ที่เข้ามาทำการนวดนะครับ ว่าเขาดีขึ้นไหมหรือยังไงนะครับ อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ อาการเป็นยังไงบ้างนะครับ มาอยู่กี่วันนะครับ รักษากี่ครั้ง นวดกี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับ เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับผม ผมบ่พ้อกันตอนเช้าๆครับ มานั่งพิงแดดพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งแปลงผักนำแหละครับ กำลังใส่น้ำเตรียมน้ำนะครับ เตรียมน้ำไว้นะครับ เฮ็ดรุ่นต่อไปครับผม เตรียมน้ำเฮ็ดรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นแรกกะจำหน่ายเกือบเบิดแล้วครับ เหลือแต่ขึ้นฉ่ายกับผักชีนะครับ ที่มองเห็นนะครับ เนี่ยผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายนิดนึงครับ ครับ ข้างหน้าห้องนวดนะครับ จะเป็นผักชีนะครับ นั่นก็เตรียมนะครับ เตรียมปลูกใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังเพาะเมล็ดนะครับ กำลังเพาะเมล็ด เตรียมน้ำแล้วนะครับ ซึ่งบางส่วนก็ปลูกไปก่อนหน้านี้ก็มีครับ ก็กำลังขึ้นนะครับ นี่แถวแรก แถวแรกนี่ปลูกเลยนะครับ ที่ผมได้เฮ็ดคลิปหลายๆ คลิปนะครับ กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้น โอ้ย หนาว แดดออกก็ยังแต่หนาวอยู่เด้พี่น้องเด้ อันนี้ก็เปิดร้านตามปกตินะครับ ก็ที่บ่คึกคักปานใดครับ เขาฉลองปีใหม่นะครับ ลูกหลานกลับมาครับ ซึ่งอาจจะเข้ามาก็จะเป็นคนที่มาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับ มื้อนี้ก็อาจจะมีเข้ามาอีกนะครับ มันบ่แน่นอนครับ ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ ว่ามันจะเงียบหรือไม่เงียบนะครับ อาจสิคึกคักก็ได้นะครับ อาจสิคึกคักก็ได้ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ มันอาจสิคึกคักนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ ก็จะสามารถทักเข้ามาทางเพจได้เลยนะครับ ทางเพจนะครับ หรือว่าโทรมาโดยตรงครับผม โทรมาโดยตรงเลย ที่เบอร์ 0803336761 นะครับ สองช่องทางนะครับ ถ้าจะเข้ามาก็ติดต่อมาทางเพจก่อนนะครับ หรือว่าโทรมาจะได้คัดเคสกันก่อนนะครับ ผมไม่อยากให้เดินทางเข้ามาเองนะครับ โดยที่ไม่ได้นัดหมายกันนะครับ มันจะฟาวครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะรับได้ทุกเคสทุกๆ คนนะครับ แต่ละคนก็จะมีโรคประจำตัว มีการผ่าตัดนะครับ ที่จะไม่สามารถทำการนวดได้ ก็ผมจึงว่าอยากให้โทรเข้ามาก่อน อยากให้โทรเข้ามาก่อนครับ จะได้ชัวร์นะครับ บางคนมาเองเนี่ย บางคนก็ผ่าน บางคนก็ไม่ผ่าน บางคนก็ได้กลับบ้านไปฟรีๆ นะครับ เนื่องจากว่าเป็นโรคประจำตัวที่ไม่สามารถรักษาได้ แล้วก็มีการผ่าตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของอายุที่มากเกินไปนะครับ คุณหมอก็ไม่สามารถที่จะทำให้ได้ เพราะว่ามันเป็นการนวดแบบตรงจุดนะครับ ไม่ใช่นวดผ่อนคลายหรือบรรเทานะครับ นี่อันนี้ครับ ก็ผมถึงบอกว่าอยากให้โทรเข้ามาก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะครับ แล้วก็ช่องทางที่จะ มาที่ง่าย ๆนะครับ สามารถจับ GPS มาที่ธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศนะครับ จับ GPS มาที่ธนาคารกรุงไทยอำเภอลำปลายมาศได้เลยนะครับ แล้วก็โทรเข้าที่เบอร์นะ 0803336761 นะก็จะมีพี่ๆทีมงานนี่บอกเส้นทางเข้ามาครับ ก็ตามนี้นะครับ ถ้ามาที่ สถานีรถไฟก็ได้นะครับ แล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์เดิมที่ผมบอกนะโทรเข้ามาที่เบอร์เดิม สองช่องทางง่ายๆครับ เพราะว่าร้านจะอยู่ห่างจากธนาคารกรุงไทยและสถานีรถไฟในประมาณ 600-700 เมตรนะครับ เผลอๆไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับเผลอๆไม่ถึงครับ เนี่ยที่จะตามหากันง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องขับรถบางคนเนี่ยเสียเวลาขับรถวนเนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับ ก็จะตามหากันเจอนะครับ ก็จะตามหากันเจอนะครับ ก็เลยบอกไปนะครับนี่หาช่องสองช่องทางเนี่ยง่าย ๆ เลยนะครับ แล้วก็โทรเข้าที่เบอร์นะครับเพื่อติดต่อ หรือถ้ามาไม่ถูกจริง ๆ นะครับ ผมจะบอกนะครับ ถ้ามาไม่ถูกถ้าไม่มั่นใจนะครับ ให้จอดรถเลยครับ ถ้ามาในโซนเขตอำเภอลำปลายมาศแล้วนะครับ มาถึงจุดไหนจุดไหนนะครับ ถ้ากลัวหลงกลัวลืมอย่างเงี้ยนะครับ จอดรถไปนะครับ แล้วก็โทรเข้ามาว่าอยู่จุดไหนนะครับ แล้วก็บอกทะเบียนรถนะครับ บอกทะเบียนรถรถสีอะไรนะครับ จะออกจะไปรับนะครับ จะออกไปรับเลยนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆเลยนะครับ ก็อยู่กับสวนผักไปด้วยดูผักไปด้วยฟังผมนั่ง พูดไปเรื่อยเปื่อย <laughs> พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับตอนนี้ร้าน ห้องนวดก็ เปิดแล้วนะครับ พี่ดาวก็มาแล้วนะครับ เปิดห้องนวด อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่นะครับ ก็คงจะ ได้กินข้าวกินน้ำกันแล้วก็ เริ่มนะครับ เริ่ม ทำงานนะครับ เริ่มทำการปฏิบัติการ เข้าสู่โหมดการรักษานะครับ ก็เริ่มมาครบทุกคนแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับ ผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่นะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่สถานที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นนะครับ เป็นสถานที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นทุกจุดของร่างกายนะครับผม ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นนะครับ สามารถโทรเข้ามาได้เลยครับผม สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับ
ลูกใคร
ที่เบอร์ที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ 0803336761 นะครับ กระดูกทับเส้นตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับ แล้วก็ กระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับ ปวดข้อปวดบ่าไหล่ปวดหัวเข่านะครับ เส้นเข้าสะบัก
ให้ลุงทำงานไหม ให้ลุงทำอะไรเลยไหม
เป็นจุดไหนปวดจุดไหนนะครับ
นอนเลยนะ นั่งหน่อยปวดหลังแล้วนะ
ไม่อันนี้
สำหรับโรค ที่ไม่สามารถ ทำการรักษาให้ได้ก็จะมีโรคตับ
หักเลยดิ
โรคหัวใจโรคไตโรคปอดโรคมะเร็งนะครับ แล้วก็การผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดที่ใส่เหล็กในร่างกายอันนี้ก็ไม่สามารถทำได้แต่ว่าถ้าใส่เหล็กแบบ นิดนึงหรือว่า พออารมณ์มาด้วยกันได้ก็ จะ อันนี้ก็จะมีการอนุโลมนะครับต้องปรึกษากับหมออีกทีนะครับผมยังบอกให้โทรมา
มันคืออะไรชื่อแมวเหรอ
นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเล่าให้ฟัง ในทุกๆคลิปนะครับ
ได้ไหม
อีกไม่นานก็คงจะเห็นผักสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะเห็นผักสวยงามเหมือนเดิม สุดท้ายนี้ก็
นินจาไง
ขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
แล้วบ้านลูกเป็น
ชื่อลุงชัยวะ
กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ลุงเป็นนินจาเหรอ ไหนอะนินจา ไหนนินจา
นี่ไง
อิ๊ว น่าเกลียดมากเลยอ่ะ
นี่ไงนินจา
ลุงว่าลุงเป็น